สีเหลืองเนาะ
ครับ
สีเหลืองหลังเข้มครับหูยาวเลยปากมาประมาณ คืบหนึ่งครับพี่น้องคลิปหูดำแข้งขาหน้าขาดำใหญ่เจินเทินสูง170บ่
160กว่านี่ครับร้อย
แมนบ่
ครับแม่นไปหา170
ครับ พี่น้องถ้า ซีเรียสเรื่องความสูงจังมาวัดเอา
ครับ อือฮึ
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆครับ แถวนี้บ้านโคกจักจั่นอยู่บ่ครับ
แม่นครับ
บ้านโคกจักจั่นตำบลไก่ค่ำเนาะ
ครับ
ตำบลไก่ค่ำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับ สร้างสาคร
ครับแม่นครับ
สาครหรือสาทร
สาครครับ
สาคร
ครับ
<laughs> รับเฮ็ดอลูมิเนียมนะครับเนาะ
แม่นครับรับเฮ็ดอลูมิเนียมเฮ็ดฝ้าพร้อมครับ
เอาเฮ็ดฝ้า
ครับ
มื้อนี้สิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบแดงยงคอกเลย
ครับ
ทั้งหมด2ชุด4โต
ครับ
2ชุด4โตมาเบิ่งชุดแรกเอามาคืออยู่ใกล้แถวนี้
อือฮึ
<laughs> บ่าวจูนสิจังได๋เนาะจังให้พี่น้องเห็นสีชัดๆเนาะ มันสิย้อนแสงนิดนึงนะครับพี่น้อง มาเบิ่ง2โตนี่ครับเอาเป็น2โตที่ผูกเนาะ
ครับสองตัวผูกครับ
2โตที่ผูกครับโตนี้2โตนี้เป็นบราห์มันลูกผสมแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
บราห์มันลูกผสม สร้างสาครเพิ่นบอกว่าเปิดเป็นแพ็คคู่อันนี้ก็มายืนบังหมู่ได้พี่น้อง <laughs> เป็นลูกของแม่ใหญ่นะครับเปิดแพ็คคู่จักบาทครับแม่นี่
เปิดแพ็คคู่78ครับ
78,000 บาท
ครับ
นะครับก่อนสิเบิ่งรายละเอียดงัวครับฝากฟรีฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแดงๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องเอามาเบิ่งแม่นี่นิดนึงครับเดี๋ยวยางมาฟังนี่พี่น้อง สิเห็นสีบ่โอ้สีแดงจนแสบตาเลยครับเป็นบราห์มันลูกผสมกิบหูดำแข้งขาหน้าขาดำขาย่างออดหลาดเลย เป็นบราห์มันบ้านๆเฮานะครับเนาะ
ครับแม่น
บราห์มันบ้านๆเฮาถึง2ตัวเลยอายุเพิ่นประมาณจักเดือนละครับเนี่ย
ตัวนี้8 เดือนครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ ไล่ๆกันล่ะครับ
ไล่ๆกัน
ครับ
ประมาณงวด 8-9 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
คู่นี้
87,000ครับ
87,000 บาทราคาห้องเพิ่นย่านบ่าวจูนเพิ่นน่าจะคิดว่าบ่าวจูนสิมาฉีดยาให้เพิ่น ถือกล่องอยู่นะครับบ่ได้เฮ็ดเขาแต่ว่าสีนี่จัดจ้านบ่เต็มปานใดเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเต็มๆนี่ถือว่าใส่ได้เลย เพราะว่าสีดีครับตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหน้าขวัญอยู่หมองนั่งทับนะครับพอดีสำหรับแม่นี่นะครับแข้งขายาวสมส่วนโอ้ใส่ได้ใส่ได้อันนี้ก็มาแจมหมูได้พี่น้อง
ครับ
<laughs> อยู่กลางๆมาแจมหมูส่วนตัวนี้ สองตัวนี้ท้ายสูงประมาณ130นิดๆเนาะ
ครับแม่นครับ
130นิดๆครับพี่น้องแข้งขาถือว่าใส่ได้ครับแดงจนกำเลยสำหรับสองสาวนี่นะครับ งัวน้อย โค่นหางกลมเครื่องดำนะครับฉีดงาม ขอขางามนะครับ ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับ
ประกันตำหนิประกันทกประกันถอน
ถกถอน ครับแม่น
นะครับประกันส่งสุด
ครับ
ท่านในประกันตะทอง <laughs> เพราะว่าเป็นงัวสาวหน่อยนะครับ
ครับ
87,000 บาทคือราคาห้อง
ครับ
อ้าวบ้านนี้มาเบิงแม่ใหญ่ครับบ้านพี่น้องแม่ใหญ่ๆครับผู้ใด หาแม่บอกแม่พันธุ์สายหูนะครับเนาะ สายหู ตัวนี้น่าสิเป็น ฮินดูบาซินเนาะครับเนาะ
ครับ
ฮินดูบาซินสูงเท่าใดครับนี่วัดจักเทื่อแล้วบ่
สูงประมาณ170นี่ครับ 100ครับ
ประมาณ 170ประมาณ170พ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสียางอ่อมๆงัวให้ครับฝั่งนี้อาจสีเหมือนนิดนึง งัวเป็นสีเหลืองเนาะ
ครับ
สีเหลืองหลังเข้มครับหูยาวเลยป่ามาประมาณ คืบหนึ่งครับพี่น้องคลิปหูดำแข้งขาหน้าขาดำใหญ่เจินเทินสูง170บ่
160กว่านี่ครับร้อย
แมนบ่
ครับแม่นไปหา170
ครับ พี่น้องถ้า ซีเรียสเรื่องความสูงจังมาวัดเอา
ครับ <laughs>
<laughs> หนาทางดังคมเขางามครับพี่น้องขวัญอยู่หมองนางทับตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาพอดีพอดีนะครับเพิ่นได้ลูกยักโตแล้วครับเนี่ย
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้อง
ครับ
ผสมพอได้ไปครับในท้อง
สมนี่แหละครับ
KF31 นี่บ่
ครับแม่
อ๋อใบนี้ครับพี่น้อง KF31 ผสมอยู่นี่เลยบ่ครับเนี่ย
ครับอยู่นี่ครับ
อ๋อนะครับผสมอยู่นี่เลยมีใบมีหลอดครับพี่น้องผสมไปเมื่อวันที่2 พฤษภาแม่นบ่
ครับ
พฤษภาหรือมกรา
สอง
2 พฤษภาเนาะ
ครับ
2 พฤษภา64ที่ผ่านมากำหนดคลอด
15
15 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ทราบหรือยังครับเนี่ย
อันยังบ่ทันเช้าครับแต่บ่ขึ้นจักเทื่อครับ
อ๋อท่านในทราบ
ครับ
แต่ว่าบ่ขึ้นจักเทื่อ
ครับ
ถ้าพี่น้องสายพัฒนาต้องการโครงสร้างแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆแม่นี่ก็ถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะ โบกเพิ่นดี นมมีติงบ่ครับเนี่ย
บ่มีครับ
บ่มีนะครับเนาะมาเบิ่งทางแดดครับพี่น้องทางนี้มันย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวบ่าวจูนพายางเบิ่งทางแดดครับบานนี้ ยางแดดบ่เนาะ <laughs> นี่แหละครับสีโตเพิ่นเป็นแนวนี้ครับพี่น้องแข้งขาถือว่าใหญ่สมส่วนนี่คือ แม่เพิ่น
ครับ
นะครับบ้านลูกเพิ่นก็คือคนที่ไปอยู่แซมมัวล่ะ <laughs> เป็นลูกพ่อใดลูกเพิ่น
ที่ไหว้บ่ครับ
ซีไหว้บ่อ๋อเดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งใบก่อนครับพี่น้อง CY096 นะครับเนาะ มีใบนะครับ เดี๋ยวบ่าวจูนมันก็เลยพี่น้อง ใส่หลอดเพิ่นอยู่ใส่
หลอด
หลอดรุดไปใส่ละ
หลอดรุดแล้วครับ
หลอดรุดแล้ว
ครับ
<laughs> หลอดรุดแล้วนะครับ CY096 ง้อคอดประมาณ ตุลา62บ่
ครับ
โอ้วันที่ผสมวันที่ตุลา62ตุลา62ก็สิคลอดประมาณกลางปี แมนบ่แมนคลอดต้นปี 64 ต้นปี64งัวประมาณ
ครับต้นปี 64
7-8 เดือนนะครับเนาะ
แม่นครับ
ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ แดงจนกำโค่นหางไงพี่น้องเครื่องดำนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าเสียงมันสีบ่ได้เด้อพี่น้องฟังนี่ขอโทษขออภัยหลายๆครับพยายามยางอ่อมตัวงัวอยู่เปิดจักบาทครับคมนี่
เปิดอยู่200,000ครับ
200,000
ครับ
200,000ถ้วนๆเลย
แม่นครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ ท่านในเฮ็ดเขาคลิปหูดำข้อสร้างงามครับตามสไตล์บราห์มันลูกผสมนะครับ ที่กระทบมานิดนึงนะครับ แม่เพิ่นหูยาวเนาะกระทบมานิดนึงถือว่าใส่ได้เลยครับพี่น้อง
ครับ
มาที่นี่เอ้าเดี๋ยวเบิ่งทางนี้นิดนึงก่อนเพิ่นก็มายืนเฟียเอี่ยเพิ่นก็บ่ไปใส่พี่น้องแดงบ่มีหม่องแป้วเลยครับบ่แดงแต่แขวเนี่ยนี่ หูกะบามันมาอยู่ครับถือว่าใส่ได้ใส่ได้แต่ว่าเพิ่นบ่เต็มปานใดเนาะ
ครับบ่ถึง
บ่เต็มปานใดครับบัดที่นี่ถ้าพี่น้องสนใจงัวของ สร้างนี่โทรมาเบอร์ใดครับนี่
เบอร์โทร
เบอร์โทรพ่อใหญ่บ่ เบอร์หยังก็ครับ 086 247 4729ครับเบอร์ผู้ใดนี่
เบอร์สร้างสาครนะ
พอ
สร้างสาคร
อ๋อพอสร้างสาคร
ครับ
อ๋อสร้างสาครผู้ใดผู้นี้หรือผู้นั้น
ผู้นั้นครับ
โอ้สร้างสาครคืออีพอนะครับเจ้าของงัว
ครับ ครับแม่น
อ๋อเจ้าของงัวนะครับเนาะ เพิ่นรอเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้อง
<laughs>
อันนั้นบาดเจ็บอยู่พอเพิ่นว่านะครับอ้าวมื้อนี้สร้างสาครเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมด2ชุดครับชุดนี้ 87,000 บาทเป็นบราห์มันลูกผสมน้อยๆงามๆครับพี่น้องบ่แยกเนาะ แยกบ่
ก็โทรมาก็ได้ครับ
โทรมาคุยกันนะครับเนาะตัวนี้กับตัวนี้ครับ 87,000 บาทราคาห้องนะครับเนาะเป็นบราห์มันเพิ่นเสลียดตาแนวเด้ <laughs> ย่าน <laughs> เป็นญาตินะครับย่านบ่าวจูนเห็นถือเฮ็ดหยังกู้สิว่าเด้เนาะ
<laughs>
<laughs> นะครับเป็นบราห์มันลูกผสมส่วนแม่นี่ครับ เป็นสายฮินดูบราซิลครับสายหูโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องสร้างเพิ่นบอกว่าสูงประมาณ170นะครับ โคนหางกลมใหญ่เครื่องดำ ใหญ่เจินเทินเลยพี่น้องถือว่าใส่ได้นะครับเนาะสำหรับแม่นี่ 200,000 ถ้วนๆ
200,000 ถ้วนครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับราคาห้อง
ราคาห้องโอ้สุดยอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณสร้างสาครเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ